คำขวัญ หมายถึงคำพูดหรือวลีที่กระชับ สั้น และจดจำได้ง่าย มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นหลักยึด เป็นแรงบันดาลใจ มักจะเน้นที่คุณค่า ความเชื่อ หรือเป้าหมายสูงสุด ที่ต้องการสื่อสาร คำขวัญที่ดีจะใช้ภาษาที่มีพลัง สร้างอารมณ์ร่วม และมักมีสัมผัสคล้องจอง คำรณรงค์ หรือบางครั้งก็ใช้คำขวัญรณรงค์ หมายถึงคำพูดหรือวลีที่สร้างขึ้นเพื่อเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลง หรือชักชวนให้ผู้คนทำตามการกระทำเฉพาะอย่าง มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมที่ต้องการให้เกิดขึ้นในช่วงเวลาหรือสถานการณ์หนึ่งๆ คำรณรงค์มักจะเน้นที่ปัญหา หรือวิธีแก้ปัญหาที่กำลังเกิดขึ้น และมีลักษณะที่เฉพาะเจาะจงมากกว่าคำขวัญทั่วไป เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ คำขวัญวันเด็ก เด็กดีเป็นศรีแก่ชาติ เด็กฉลาดชาติเจริญ คำขวัญรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ครอบครัวเข้มแข็ง ร่วมแรงต้านยาเสพติด คำขวัญรณรงค์เกี่ยวกับการออกกำลังกาย ออกกำลังกายวันละนิด ชีวิตเป็นสุข คำขวัญรณรงค์สวมหน้ากากอนามัย หน้ากากอนามัยคือเกราะป้องกันภัยร้ายที่ทุกคนต้องมี คำขวัญพระคุณแม่ กตัญญูรู้คุณ ตอบแทนบุญคุณแม่ ใครที่คิดคำขวัญได้เพิ่มเติมนำมาแบ่งปันเพื่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ